สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับหมอดูแฮร์รี่กันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยหมอดูแฮร์รี่นะครับวิเคราะห์โหงวเฮ้งของคุณเบลล่ารานีนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องขออนุญาตหยิบยกใบหน้าของคุณโป๊บธนวรรธน์นะครับมาเป็นอีกหนึ่งใบหน้าครูในวันนี้ แล้วสาเหตุที่เลือกรูปนี้เนาะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งรูปที่เห็นหน้าผากนะครับแล้วก็เห็นโครงหน้าได้ชัดเจนมากๆ อันดับแรกเลยถ้าเรามองรูปรูปนี้เนาะเราจะเห็นเลยว่าจุดที่มีความเด่นเนี่ยในภาพคือหน้าผาก แล้วอีกจุดหนึ่งที่หมอดูแฮร์รี่เนี่ยมองว่าเด่นไม่แพ้กันนะครับ นั่นคือบริเวณเส้น ร่องน้ำหมากนั่นเองครับ คือบริเวณนี้เนี่ยหลายคนนะครับมักจะไปเอาออก เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวย มันดูมีรอยย่นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เส้น laugh line นะครับหรือว่าเส้นน้ำหมาก อันนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยเนาะ อันนี้เป็นเหมือนเส้นพี่เลี้ยงที่จะช่วยสนับสนุนชีวิตของเราเนี่ยให้เจริญรุ่งเรือง ถึงแม้ว่าชีวิตเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าคนเราเนี่ยมีเส้นเส้นนี้เนาะ มันเปรียบเสมือนเส้นที่เป็นเส้นเสน่ห์ เป็นเส้นที่จะมีคนมาอุ้มชูมาเกื้อหนุนเรานะครับทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันโฟลว์ขึ้น ไม่เจออุปสรรคอะไรหนักๆ แต่จุดหนึ่งนะครับที่หมอดูแฮร์รี่ชมก็คือจุดหน้าผาก เพราะว่าเวลามองรูปนี้เนี่ยไม่ได้มองที่จมูกเลยนะครับ หมอดูแฮร์รี่มองที่หน้าผาก เพราะหน้าผากเนี่ยขอโทษทีครับ หน้าผากนะครับมีความกว้างแล้วมีความใส ฉะนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาค่อนข้างดี และเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กจนโตชีวิตไม่ค่อยมีอุปสรรคนะครับ ชีวิตเป็นไปตามครรลองที่ได้เลือกสรรเอาไว้อยู่แล้ว เพราะว่าหน้าผากเนี่ยไม่มีรอยนะครับ แล้วก็ไม่มีเศษเส้นอันไรเนี่ยที่บ่งบอกว่าเสีย แต่อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องขอพูดรองลงมานะครับ นั่นคือจุดของจมูกเนาะ จมูกเนี่ยวัดได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์การเก็บเงิน เนาะ ฉะนั้นเนี่ยพอเห็นรูปภาพรูปนี้เนาะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตรงปีกจมูกนะครับ กับตรงสันจมูกเนี่ยมีความพอเหมาะพอดีมากๆเลย คือถามว่าถ้าวัดมุมข้างเนี่ยโด่งมากไหมหมอดูแฮร์รี่มองว่าไม่ได้โด่งมากนะครับ แต่มันมีสันจมูกที่ค่อนข้างหนา แล้วก็มีความกว้างของฐานจมูกเนี่ยค่อนข้างดี นั่นหมายถึงว่าเมื่อเงินเข้ามาเนี่ยก็มีเก็บมีกินมีใช้นะครับ ฟันธงได้เลยนะครับว่าบั้นปลายชีวิตของคุณโป๊ปเนี่ยสบายเผลอๆเนี่ยได้ทำธุรกิจส่วนตัวต่อเลยเนาะ เพราะว่าคนที่มีจมูกลักษณะแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเจ้าสัวนะครับ เป็นพวกนักธุรกิจนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยทางคุณโป๊ปนะครับมาเป็นนักแสดง ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเส้นทางชีวิตของการเป็นนักแสดงเนี่ยมีอะไรดีๆ แล้วก็มีผลงานให้เราชื่นชมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกคนเนาะ วันนี้หมอดูแฮร์รี่ก็ขอมาวิเคราะห์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ